รอบหน้ากูว่ารอบ
ตอนนี้มึงเริ่มห่อในเมืองมึงพยายามออกกลับมา
เล่นเขาเยอะๆ
ออกนอกเมืองไปก่อน
ขอเคสละคนละ5 ทีอ่ะเพื่อนเอ๋ยเยอะแล้ว
ใครโดนตำรวจบอกเลย
หัวเล่นไปหัวเสียไปสัตว์ มันจะชูมือหาเฮียอะไรไม่รู้เป็นแอดคาราบาวหรือเปล่าวะไอ้ป่วย
ในเมืองไม่เกิน3,000นะเพื่อน
กูอยู่นะกูอยู่เมื่อกี้ไฟที่ขึ้นรถ
เออบอล
ไม่ได้
ที่พามีตอรอนะที่พามีตอรอ
ขึ้นรถมันไม่ได้หรอ
พี่ขอโทษไปแล้วพี่ขอโทษไปแล้ว
ในเมืองมีใครจะเล่นในเมืองอยู่ไหมอยู่
แล้วเดี๋ยว
ไอ้สัตว์
มีคนโดนไล่นะตรงโรงพยาบาล
ผมไปเล่นตรงแล้วเขา
ในเมือง2 คันนะกลากลาง
บอสครับบอส
ฟังกูถ้าเกิดเดินไล่มึงขึ้นเขาไปเยอะเลย
บอสรู้ยังไอ้ที่มีปัญหากันอะ ไอ้ลูกแม่ลูกอะไรนั่นกันอะ
เห็นมันผ่านแต่มันดูปัญญาอ่อนกูเลยไม่เสพ เรื่องอะไรเล่ามาเลย สั้นขอสั้นๆนะ
ว่าจะเป็นเอาแบบสนุกสนุกง่ายๆคือ พี่บูเนี่ย มีปัญหากับฝั่งเขาใช่ไหม
คิดอย่างนั้นไว้สิ
เหมือนเราแบบฝั่งนู้นอ่ะ มาแซวพี่หมูหน้าแรงก่อน เดี๋ยวพอไปนู่นพี่หมูมันไปแซวคืนอย่างเงี้ยเขาก็ด่าพี่หมูเลย ด่าไม่พอ report ช่องพี่หมูด้วย
เพื่อ
report เลย
อันนี้ FC ตัวน้อยไปเนี่ย
ตอนนี้ผมว่ามันไม่มีใครขอโทษใครไงผมมองว่า ให้บอสเป็นสะพานเชื่อมไหมน่ะ
โอ้ยปัญญาอ่อนไหนมันทะเลาะใครวะใครแก๊งไหน
ไม่แก๊งที่เมืองนู้นไง แก๊งกันน่ะแก๊ง KOD อ่ะ
อ๋ออะไรอ่ะ
บอกว่าตัดปัญหาง่ายๆบอสเป็นสะพานเชื่อมอ่ะเล่นกันให้เราไปเล่นที่นู่นอ่ะ
ชักต้องโหดอีกแล้วเหรอ
เหมือนโชว์แบบการกุศลอ่ะก็แพ้ก็โดน
อ๋อได้
แพ้ก็ไปจ่ายให้น้ำท่วมดีกว่า
เฮ้ยดีดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดี
อันนี้มันจบปัญหาไงบอส
ทะเลาะให้มีประโยชน์ไอ้เหี้ยไม่ใช่ติงตองอะไรก็ไม่รู้
ว่ามันในนี่ไง แม้มันทะเลาะกันมันไม่มีใครจบไง
เราไปตีใครอ่ะ
ก็ให้เราไปบอสเราไปคุยว่าให้เขาอยากเล่นกับเราไหมเห็น
แค่คันเดียวครับ
เขาอยากให้เราไปนู่นอยู่มั้งน่ะ
โอเคเดี๋ยวยกหาลินเพื่อนเลิฟเลยล่ะถ้างั้น
ได้บอสนะแก๊งเราสะดวกแล้วผลแพ้ชนะไม่เป็นไรหรอกแค่แบบ เล่นเหมือนโชว์แมตช์อะการกุศลอะ
แล้วไอ้หมูจะไปทะเลาะมันทำไมวะมีเนมขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่มันผลกระทบไงบอสมันโดน report ช่องพี่บัว
แล้วไงบินไหม
TikTok กับบินบังคลิป <laughs> บินบังคลิปอ่ะร้ายแรงร้ายแรง
มันมีพลังขนาดนั้นเลยแบบเป็นสตรีมเมอร์เลยเหรอ
ที่โพเล็กครับตอนนี้อยู่ที่โพ
เขาก็เป็นสตรีมเมอร์ดังอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เว้ย
แต่เขาก็ทำไม่ถูกไงเขาแบบให้มันนั่ง report ช่องเลยเงี้ย บ้าขับยากกว่านึง
ต้องเข้าใจว่าเด็กมันเพิ่งดังเว้ยเข้าใจปะแบบ เพิ่งดังอ่ะไอ้เหี้ยวางตัวไม่เป็นหรอกมึงต้องเข้าใจด้วยมึงให้ค่ามันทำไมอ่ะ
บอสจอดกันทีนึงขอปั๊มยาขวดนึง
เอาใหม่เลยเหรอพี่ก้าว
เออพาใหม่เลยน้ำมันเต็ม
มันถ้าถามว่ามันเมินได้ไหมมันก็เมินได้แหละบอสแต่พี่หมูไปโดนไอ้นี่ไง
ไอ้นี่ว่าไอ้เมืองลาดใช่ไหม KOD อ่ะใช่ปะ
ใช่
ไหวเพิ่งมีแสงแอคเหี้ยอะไรวะ
ขับขึ้นมาเส้นดีจีแล้ว
บารมีใครก็รู้อยู่ไม่อยากพูดเนาะ
พี่ลงเจอญาติ
แต่บอกว่ามันจบปัญหาง่ายๆนะไม่อยากขอโทษกันนั่นน่ะเล่นเล่นกันให้มันจบๆไปมันก็คาราคาซังไงแซงไป
ไม่จริงเราไม่ต้องลงไปเล่นเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องเล่นก็ได้นะเว้ยไปเล่นกับแก๊งดีๆดีกว่าแก๊งที่มันแบบดีๆอ่ะ
ไม่แล้วทำไมไม่ยิงกันชีวิตจริงเลย
เอา
เลยครับพี่
เก็บปืนก่อนครับน้องดีกว่าอย่า
เก็บปืนเก็บปืนยิง
แล้วผมเชียร์นะพี่จะกัดถ้าพี่จะกัดกันขนาดนี้พี่ยิงกันชีวิตจริงดีกว่า
เก็บปืนก่อนเก็บ
เล่นเกมให้สนุกดิ
ไม่ในไอซีมันเดียวเกินไปครับมันเดียวเกินไป
เก็บปืนก่อนนะ
อะไรกันเนี่ย
ถามพี่บอลคำเดียวสนับสนุนไหมถ้ามันจบกันในเกมอ่ะ
มึงต้องลอง
มันก็ดี
สุดท้ายจบ
มานั่งไล่ลำกันข้างนอกไง
สุดท้ายบริจาคให้ไอ้นี่น้ำท่วมไง ง่าย
แต่ถ้าเป็นพี่ว่าพี่ไล่ยิงเลยทีละบ้านเคาะทีละบ้านแล้วก็
มันนักเลงไง
ไล่ยิง
เผาบ้านทิ้งด้วย
ซ่อมก่อนเลย
เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกันเนาะคอนโดเทลอ่ะเจอกันไม่ไกลหรอก
คอนโด
มึงอยู่คอนโดเหรอ
ไม่ครับอยู่บ้านกับอาม่าครับ
โดนอาม่าตบกระโหลกก่อนเลยอันดับแรกอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเจอกัน
เจอม่าคนไหนแชงคูดอ่ะ
โดนอาม่าตบมึงเป็นอะไร
ตอนเด็กผมยังโดนม่าตีเลย
ไม่เราไปหาเล่นแก๊งดีๆดีกว่ามีปัญหาไม่ต้องลงไปเล่นดิไม่มีปัญหาเขาทำไมอ่ะ
ไม่ฝั่งเราสนุกฝั่งเราอยากไปสนุกอยู่แล้ว แต่ต้องถามฝั่งเขาว่าเขาอยากสนุกหรือเปล่า
ไม่
เป็นเรื่องเล็กเองไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวเรื่องมันเรื่องเล็ก
เรื่องเล็กเนี่ยแต่สุดท้ายเขาเอามา report ช่องพี่หมูไง
ไม่เอาขยะ
เขามาพูดให้ report เลยไง
เราไปเล่นกับแก๊งดีๆดีกว่าเล่นกับไอ้นี้ก็ได้อะไรวะ
21อะเรามีงานโชว์แมทอยู่แล้วบอส
ที่ไหน
บอสรู้ยังเนี่ย
ได้ยินข่าวที่ไหนอ่ะ
ที่ร้านไงเจอกันที่ประเทศ
เนี่ยอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยดีกว่าไอ้อะไรนะ KO ดอยอะไม่เอาอะ เลื้อน
KO ดอย
ไอ้เหี้ยมีแสงระวังตัวไม่เป็นเลื้อนไม่เอาบอกให้มันไปโตก่อนแล้วค่อยคุยกัน
เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับพี่
บอกให้มันโตก่อนเราค่อยทักมารอโตก่อนตอนนี้ยังเด็ก มึงคุยเลยอ่ะ
เอาแล้วไปทำอย่างนั้นทำไมแล้ว
ก็กูไม่เล่นทำไมก็กูไม่ตี
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนะรอ21ดีกว่า
กูไม่เล่นด้วยกูไม่เล่นขี้เกียจ
ลองงั้นก็ลองเปิดหน้าต่างดิตอนได้เห็นคนใส่หมวกกันน็อกดำมาขับรถวนป่ะลองนะ
บินเหรอ
ไม่มัน report ช่องเด็กในแก๊งเราเลยเหรอ ใส่ร้ายปะเนี่ยข่าวมั่วปะเนี่ยโอ้ใส่ไฟอีก
พี่ก็ลองไปดูก่อนดิพี่ก็ลองไปดูก่อน
เออกูไม่อยากเชื่อว่ะเขามึงใส่ร้ายแล้วไอเทียวอันนี้ไซโคนะ
เราไปดูมีคลิป
KOD ไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่ดูนะ
ผมก็ไม่อยากเชื่อสายตาครับผมเพิ่งมานั่งฟังวันนี้แหละ
ไม่เราไปเหมารวมแก๊งของไม่ได้เว้ยบางทีมันก็จะมีขยะ ตัวสองตัวละมั้งนั่นน่ะใช่ไหมล่ะในแก๊งอ่ะ
แต่มันก็ใส่พี่หมูไป4-5 คนอยู่
ตรงไหนวะข้อหมูอิดเลียวอ่ะ
บ้านแค่สองคนไง
เออไปเล่นแก๊งเนี่ยทีเป็นเอสเอสอะไรทีเป็นเอ็กทีเป็นเอ็กสาขาสองดีวะ
ไม่ใช่ทีเป็นเอสบอสทีเป็นเอส
เออก็อันเดียวกันเนี่ยเหมือนกัน
ใช่สาขาเดียวกันเหรอ
เออ สาขาสองสาขาสอง เออแก๊งดีๆมีให้ตีเออดีกว่า
ไม่ถ้าเราไปเล่นประเทศเขาเราน่าจะโดนอ่ะบอสเนาะ
เอาไม่นี่หรอสองฝั่งเหรอไม่บ้านเขาบ้านเรา
ไม่ผมว่าไปเล่นบ้านเขาทีเดียวก็จบก็ได้นะ
โอ้ย เอ้ย
ได้บอสเอาแบบไม่โม้แล้วได้
เราจะถนัดรูปแบบการเล่นเป็นยังไงไม่รู้เลย
ไม่ผมว่าเราชนะ
รูปแบบ gameplay เป็นยังไงเอาศพขึ้นรถปะ
ศพขึ้นรถ
โอ้ยซัด
แต่ว่าเราชนะ ถ้าเล่นแบบเต็มที่นะ
มันต้องขึ้นทำคดีดิ
โอเคเนาะก่อนจะไปเล่นเดี๋ยวเกมไปเข้าไปนอนในกรงก่อนเลยเนาะอันดับแรกเนาะ ลากไปอย่างเงี้ยเกมไปนอนในกรงก่อนเลยเนาะอันดับแรก
ใครอยู่ตรงนั้นตรงไอ้จุ้งมึงออก
เจ๊ไม่มีปืนเหรอ
ไม่มีดิบอสปืนมี5 กระบอก ตอนแรกผมจะจับปืนอยู่ขี้เกียจจับ
อุ้มคนเดียวบ้างมึงแยกเลยนะ
กูไม่อยากไปร้านเลยอ่ะไม่อยากไปก่อนนะนุ่นน่ะเฮียให้มาที่นี่ได้ปะ ได้ไหม
ไม่เราไปเล่นกับทีมเนสนี่ ไม่ใช่แก๊งเขาไม่ใช่แก๊งคนที่ชื่อ ที่บอสบอกอ่ะ
แมวอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่าก่อนนั้นนุ่นแมวอ่ะโดนล้อตายอ่ะ ตอนนุ่นอยู่เมืองนั้นใช่ไหม
บอสคิดว่าไม่บอสอยากเป็นยังไงอยากไปสองฝั่งเหรอหรือว่าไง แบบไปทั้งเมืองเราไปทั้งเมืองเขาอ่ะ
เอางี้ถ้าเราชนะบ้านเขาอะไม่ต้องมาก็ได้แต่ถ้าเราแพ้ไม่ต้องมานะให้กูแก้เออไอสัตว์บ้านใครบ้านมันดิ
แต่ว่าชนะเราไปบ้านเขาอะ
แต่ถ้าเราไปบ้านเขาชนะคือจบเลยก็ไม่ต้องแล้ว
มั่นใจไว้
มันขึ้นไว้โหวตตอนนี้
ไม่มีใครเกมเลยหรอ
20 นาทีได้นะ
ไปช่วยพี่หลงก็ได้
อ๋อที่บอกการกุศลนี่คือที่ร้านใช่ไหม
ใช่บอสไอ้นี่ไงมาจากน้ำท่วมไง
ดี
ทำสีสันกัน
ตังค์ที่ไม่ค่อยมีอยู่ดีเลยอย่างนี้
อันนี้บัญชีโอนเข้าไก่ครับบอส
เดี๋ยวไปคุยกับบอสลินก่อนว่าค่าบริจาคหัก 30% นะหักเข้ากู ค่าแรง
ผู้ร่วมจัดรายงาน
โคตรเหี้ย
ผู้ร่วมจัดงานอ่ะ
หักเหมือนภาษีเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยอย่างนะบอส
ตำรวจข้อหมูเยอะมากนะเพื่อน
เบิกรถอื่นขับไปพาวได้ปะ
ได้ครับ
เออยากอ่ะ
ได้ไปด้วยนะพี่หลง
อยากกระทืบไปเนี่ยแก๊งไอเนี่ยอะไรวะเดนไอแก๊งไอลินน่ะแก๊งไอแจ็คอะแก๊งอะไรวะ
แก๊งอะไรวะ
เปอร์เปอร์อะไรวะเออแก๊งอะไรวะเออเดอะริปเปอร์เดอะริปเปอร์เออนั่นแหละอยากกระทืบด้วย
ไม่ใช่ว่าแก๊งเดอะริปเปอร์เขาเป็นโดนหนึ่งที่นู่นหรอบอส
โอ้สภาพไม่ใช่มั้งทีเอสมาที
เอสเหรอ
เออ
โดนหนึ่ง
สาขาสอง
โอ้รถปั่นรถ
ทีนะเพื่อนขึ้นสอนออยู่กับกู
พี่บูอยู่วะ
อยู่ครับอยู่
บอสใส่ให้แล้วเละเลยอ่ะ
เดี๋ยวว่ากัน
หนูเกมล่าสุดเขาแมวน่าจะปวด
มึงก็ปากดีไอ้เหี้ย หาเรื่องเขา
สองห่อนะแยกเลยนะ
ไอ้หมูตัวปากดีเลยโง่
ใช่เหรอบอสตัวปากดีเลยอ่ะ
ใช่ครับบอส
โอ้
น่าเบื่อว่ะ
อุ้ยมันให้เร็วจัดอ่ะ
กูจะเข้าเมืองได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กูอ่ะบอสจะเกมขาวเบลเขียวนะ
ตามเปลี่ยนนี่รถใครอ่ะ
ที่ไหนพี่
ทำไมดีวะสองยางเนี่ยกูจะได้เล่นในเมืองอยู่แล้ว
แล้วมึงเกมสอง
ก็เหลือชิบหายเลยไอ้เหี้ย
อยู่ตรงผับเดียวผับเดียว
ทำไมให้หลุดวะ
ไม่เคยเจอใครลากโหดขนาดนี้ไม่เคย
ว่าหลุดหมด
ขนาดนี้มาก่อนลากโหดมากเลยครับผมเจอคือลากมา10 กว่านาทีแต่เจอตำรวจ2 นาทียางแตก โหดมากเลยครับพี่อุ้ย โดนหรือเปล่าดิ
ชิว
โดนหรือเปล่าเนี่ย
เหลืออีก12 นาที
โดนหรือเปล่าลากสองเลย
7 นาที 17 นาที 17 นาที
ขอยังไงอย่าโดนรวดเดียวอ่ะอย่าโดนรวดเดียวอ่ะ
ไอ้โน่อีก3 นาทีพี่โน่
ถ้ามึงไม่ยื้อเพื่อนก็
เนี่ยบอสบอสดึงตำรวจให้อยู่เนี่ยเยอะมากเลย
บอสขออีก5 นาทีมามันกระจาย
ไหว
ช่วยปั๊มรถตำรวจให้เพื่อนเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ น่าเบื่อว่ะเหี้ย
มาตรงนี้ก็ได้แบ็คเดี๋ยวกูไปเอาไปให้
ขออนุญาตนะครับ
ตำรวจขึ้นสอนออยู่กับกูเพื่อน
ไวเลย
นี้หรือเปล่าเพื่อนมึงลืม
ใจเย็นพี่
หรือเปล่าแอบ
ไม่เขายังไม่หนีต่อนะพี่ชาย
จับขังจับขังจับขังเร็ว
ๆบอกใครโดนตำรวจไล่บอกเลย
รอพี่
เพิ่งเกมบนตึกเนี่ยแหละ
หนีต่อนะพี่ชาย3 นาทีครับ
อย่ามาเป็นล้าน
อีกแค่นาทีเดียวละ
พอทั้งตลอด
ด้วยเขาเคลื่อนอย่ามา
ไอ้ หน้าจก
ๆอ๋อเอ้ย